กราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอารูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายสององค์นะครับองค์นี้องค์แรกสวยงามนะครับ ดูครับดูความเก่าของพระองค์นี้นะครับความเก่ามากนะครับไม่ใช่พระใหม่นะครับพระเก่าไม่ผ่านการใช้งานนะพระเก่าเก็บนะครับ พระเก่าเก็บ ใครสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง นี่อีกองค์หนึ่งครับได้จะมีด้านก้นขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะด้านหลังด้านก้นนะครับจะขึ้นมาภายหลัง ครับเราจะชมองค์นี้ก่อนนะครับ สวยงดงามพิมพ์ขี้ตาห้าชายวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับท่านใดสนใจติดต่อผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์นี่อีกองค์หนึ่งนะครับพระโคระองค์นะมีสององค์ครับที่นำมาลงในวันนี้ มีสององค์แล้วจะมีภาพขึ้นมานะครับภาพด้านหลังด้านก้นนะครับ จะมีภาพขึ้นมา เอาชมกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็อีกองค์หนึ่งนะครับสังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆด้านหลังขึ้นมาแล้วนะครับด้านหลังครับ ก็จะมีภาพก้นขึ้นมาด้วยนะครับ เอาขึ้นมาแล้วอันนี้ด้านก้นนะครับนี่หล่อเบ้านะครับหล่อเบ้าพิมพ์ที่ตาห้าชาย ด้านหลังนี่ด้านนี่อีกองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็มีก้นขึ้นมานี่ก้นแบบนี้นะครับ ก็มีหลังขึ้นมาอีกนะครับนี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับหลังไมค์ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง โทรมาหลังไมค์ได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจไว้นะครับเพื่อผมลงคลิป ใหม่ท่านจะได้เห็นก่อนใครเขาเลยนะครับและติดตามชม ได้เลยนะครับ ผมจะเอาพระแท้ๆมาลงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเอาพระแท้ๆเก่าถึงยุคถึงสมัยจริงๆนี่เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายจากวัดบางคลานนะครับพิจิตรนะครับพิจิตรวันนี้ฝากขอบพระคุณทุกท่านนะสวัสดีครับ